สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันพุธร้านพี่เบิ้มหยุดนะคะ ก็เลยอยากจะมาชมแพลงก์ตอน ตอนนี้เนี่ยที่แม่น้ำบางปะกงเขาเรืองแสงนะคะ ที่นี่ร้านอาหารล้านลำพู ติดแม่น้ำบางปะกงเลยนะคะ ระหว่างรอพระอาทิตย์ตกรอให้มืดค่ำพี่เบิ้มก็ขออนุญาตเซลฟี่สักนิดหนึ่งนี่ค่ะ <laughs> อ่ะมาแล้วมาแล้วแพลงก์ตอนที่กระจายตัวแบบนี้อยู่นะคะ เป็นเพราะว่าเบิ้มโยนน้ำแข็งลงไปนะคะ เพื่อให้กระทบแล้วก็เกิดเป็นแสงเป็นสีอย่างที่เห็นนะคะ แพลงก์ตอนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วที่อาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำค่ะ ตอนนี้เบิ้มก็ขับเรือออกมาแล้วนะคะ ทุกคนคะแสงที่เห็นด้วยตาเปล่าสวยมากๆ มันจะออกเขียวนิดๆนะคะ สวยกว่าในคลิปหลายเท่าเลยนะคะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนี้นะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ เกิดเนื่องมาจากน้ำทะเลหนุนนะคะ นานทีปีหนที่จะเห็นอยู่บริเวณแม่น้ำนะคะ ใครมีโอกาสใครว่างๆก็แวะมานะคะ ร้านอาหารล้านลำพูถึงก่อนวัดสมานหนึ่งกิโลเมตร แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย